สวัสดีครับพี่เพื่อนเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับ วันนี้มาพบมาเจอกับช่องเงินทองอีกเช่นเคยนะครับ ช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝากกับพี่เพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับ บางคนก็อาจอยากจะเก็บสะสม บางคนก็อาจอยากจะขายนะครับ เราก็ต้องดูข้อมูลกันก่อนนะครับ ว่าแต่ละเหรียญนั้นมีความเป็นมาอย่างไงนะครับ อย่างวันนี้อย่างที่เห็นในภาพนะครับอยู่ในมือของผมนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญที่ระลึกนะครับ อีกหนึ่งวาระนะครับชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สำคัญนะครับและก็ผลิตไม่เยอะด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับนี่ครับด้านหน้าด้านหลังอย่างที่ผม พลิกให้ดูนะครับด้านหลังก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกการประชุมประจำปีสภาผู้ว่าการธนาคาร พัฒนาอาเซียนนะครับครั้งที่ สามสิบสาม นั่นเองนะครับนี่ครับด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงนะครับ พื้นก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะครับตรงกลางก็จะมีรูปพ่อหลวงนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ สามสิบสองมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สิบห้า กรัมนะครับเป็นเหรียญคิวเปอร์เคิลนะครับเหรียญนี้นะครับ ขอบก็จะเป็น ขอบเฟืองอย่างที่บอกนะครับ นี่นะครับเป็นขอบเฟืองอย่างนี้นะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องซ้ายนะครับทรงฉลองพระองค์ สากลนะครับและด้านหลังนะครับด้านหลังกลางเหรียญมีรูป เงินเจียงนะครับซึ่งเป็นเงินตราของอาณาจักรล้านนานะครับภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยรอบเลยนะครับเบื้องล่างมีข้อความ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเช่นกันนะครับและมีข้อความบอกราคาว่า ยี่สิบ บาทนะครับ ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับมีข้อความว่าประเทศไทยอยู่ระหว่างข้อความ บอกราคาดังกล่าวโดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความบอกราคากับข้อความว่าประเทศไทยนะครับด้านหลังนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษเยอะนะครับ วันครบรอบวาระก็คือ หกถึงแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับวันที่ประกาศใช้ก็คือ สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับจำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตนั้นถือว่าไม่เยอะนะครับ ถ้าอ้างอิงตามหนังสือก็อยู่แค่ แปดแสน สี่สิบ เหรียญนะครับ แปดแสนสี่สิบ เหรียญแค่นั้นเองนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับกับเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับที่ผลิตไม่เยอะนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ว่าว่าน่าเก็บสะสมนะครับ เหรียญนั้นถ้า เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับก็จะมีการประเมินราคาไว้นะครับอ้างอิงตามหนังสือนะครับราคาประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับแต่ว่าราคาซื้อขายตามท้องตลาดนั้นก็มีตั้งแต่ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าการตกลงซื้อขายนะครับแต่ราคาประเมินก็สูงอยู่แต่ว่าราคาซื้อขายนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตามปัจจัยกลไกของตลาดนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าบอกว่าตามเว็บไซต์ซื้อขายของออนไลน์ก็มีตั้งแต่ หลัก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่ายังไม่สูงจนเกินไปนะครับกับชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับแต่ก็บอกว่าสูงกว่าหน้าเหรียญอยู่นะครับ นั่นก็ได้นำข้อมูลสำหรับเหรียญนี้มาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับนักสะสมนะครับใครที่ชอบเก็บสะสมเหรียญก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับตามเว็บไซต์ซื้อขายของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือขายดีนะครับหรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่ลงประกาศซื้อขายเหรียญนะครับตามเว็บไซต์ซื้อขายเหรียญก็มีนะครับเขาก็จะลงราคาไว้อยู่นะครับแต่ว่าราคานั้นขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างคนซื้อคนขายแล้วก็สภาพของเหรียญนะครับถึงจะเป็นราคาที่แท้จริงนะครับนั่นที่ผมนำมาประเมินบอกไว้ก็เป็นเพียงราคาประเมินอ้างอิงตามหนังสือที่เขาว่าประเมินไว้เป็นกลางๆมาก่อนนะครับแต่การซื้อขายกันจริงทุกอย่างนะครับก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับ ว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่คลิปนี้ก็ได้นำมาฝากไว้นะครับ